จะมีคนเข้ามาไหมนะคะภายในปี 2023 นะคะ นะวันนี้พี่ฮันนี่ค่ะมาให้เลือกรูปนะคะรูปที่โดนใจของคุณมากที่สุดเลยค่ะรูปที่ 1 รูปที่ 2 หรือว่ารูปที่ 3 นะคะโดยพี่ฮันนี่ค่ะจะทำนายโดยการใช้ไพ่2สำรับ ซึ่งทุกครั้งนะคะนำมาจับใหม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นมีโอกาสได้ไพ่ซ้ำกันนะสำหรับทุกกองนะคะอ่ะ เลือกไพ่ที่เรารู้สึกว่าถูกตาต้องใจมากที่สุดเลยนะคะ เป็นภาพที่ 1 2 หรือ 3 และมาฟังคำทำนายกันค่ะ ท่านที่เลือกรูปที่1นะคะถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะคะแต่ว่าใจของคุณเองตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรามีคนในใจอยู่แล้วอะ และไอ้คนในใจของคุณคุณก็ปักใจกับคนนั้นอะ ก็เลยอาจจะทำให้ไม่ได้มองเห็นคนที่เข้ามาใหม่สักเท่าไหร่นักนะและแถมคุณยังมีความทุกข์นะกับคนที่คุณน่ะ มีใจให้เขาก่อนหน้านี้แล้วนะคะยังไงนะก็น่าจะลองเปิดโอกาสดูคนใหม่ๆบ้างนะคะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คบซ้อนหรืออะไรนะคะก็ลองคุยเป็นเพื่อนกันไปดูก่อนนะคะเพราะว่าสถานการณ์ความรักในปัจจุบันของคุณเองก็ยังไม่ได้ว่าชัดเจนนะคะแล้วคุณก็ยังมีภาระเรื่องงานเรื่องอะไรได้ให้ได้คิดเยอะ เยอะอยู่แล้วด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นคนใหม่เข้ามามีนะคะก็ลองมองดูค่ะ ท่านที่เลือกภาพที่2นะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะมีคนเข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเนี่ยเคยรู้จักมาก่อนแล้วแล้วก็มองข้ามเขาไป เนาะคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่คุณจะรักแล้วก็มีความสัมพันธ์ในระยะยาวกับเขาเนาะแล้วเป็นคนที่มีความผูกพันกับเขาด้วยนะคะยินดีไว้ล่วงหน้าเลยค่ะนะก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะไปได้สวยทีเดียวค่ะสำหรับคนที่เลือกรูปที่2นะคะ ท่านที่เลือกรูปที่3นะคะถามว่ามีคนเข้ามาไหมช่วงนี้คุณกับตัวคุณเองอะยังสับสนแล้วก็ยังรู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกไม่มีความสุขกับตัวคุณเองเนาะเพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆนะคะเหมือนตอนนี้คุณไม่ได้สนใจเรื่องคู่เลยสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะคะนะยังไงช่วงนี้นะคะถ้ามองหาใครบางคนอยู่นะก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ยังหงุดหงิดเยอะนะช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะยังไงถ้าอยากมีคู่ช่วงนี้นะก็ต้องทำใจร่มๆนิดนึงนะคะค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ3รูปนะก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับความรักนะคะก่อนจะสิ้นปี 2023 นะคะ